ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว แต่ก็เออวันนี้ก็ ปีใหม่นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน skin เรียบร้อยก็เหมือนพี่แชมป์ ตัวพี่แชมป์จะเป็นสีแดงผมเอาสีส้มแล้วกันนะครับ ผมก็ชอบพี่แชมป์มากเลย แล้วก็เออผมจะมารีวิว mod อะไรเนี่ยแหละครับ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ทุกคนจะน่าจะไม่ค่อยเคยดูนะครับ ผมขอลบด่านนี้ก่อน ชื่อว่า ไคจู เออมีคนลงมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ ยังไงกันแน่ เออ คือว่าเราก็โหลดด่านก่อนเลย ผม น่าจะใช้อันนี้แหละครับ ที่สั่งมอดนั้น ขึ้นมา ไม่ก็อีกอันหนึ่งผมผมมีอยู่สองตัว เออ เออไหน ไหนอะ นี่ เราก็กดนี่แล้วก็กดตัวบวกนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เด้งมาอยู่ตรงนี้ เออเราแล้วเราก็มานี้อีกที กดนี้บวกครับ แล้วก็ โหลดเลย เราเออก็คือแปลว่ารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็รอนานสักกันหน่อย ผมเปิดคลิปมาที่ไหนผมชอบไอ้ไอ้ตัวนี้มันวนทุกทีเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ น่าจะมารีวิว กัน วันปีใหม่นี้ควรไปเที่ยวไหน ผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยู่แต่บ้าน ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวพรุ่งนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ แล้วก็มากันเลยครับ เออ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เออ แป๊บนึงหนึ่ง ผมก็ขอ ก็เออผมเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สร้างเหมือน iron golem เลยนะครับ เออ จะสร้างได้หรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยแน่เออเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอโทษดีครับ เออ ผมไม่ได้มองก็คือแบบว่า เขาเพิ่มไอ้ตัวนี้เข้ามา เออ แล้วก็ นี่ โอเค เข้าไป นี่เราสามารถขี่มันได้ด้วย นี่ครับ เราเดินได้ไปไงล่ะครับ ถ้าเราไม่ใช่ เอ้ย ทำไมครับ เดินไปไม่ได้เลย นี่ครับ นี่ก็เราก็จะมาไอ้นี่กัน มาตัวอ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ย เออ แล้วก็ไอ้ตัวนี้กัน มาแล้วครับ คือว่า เออ ลองให้มันมาสู้กับไอตัวนี้ก่อน เออ Wither ครับ มันมาสู้กับ Wither ว่าใครจะชนะกัน ผมให้ Wither สองตัวเลยกัน สองต่อหนึ่งว่าใครจะชนะ ไปนะครับตัวหนึ่ง ก็รอให้มันรี regen เลือดก่อน เออ แล้วตัวนี้ด้วยครับ มันโอ้โห โอ้โห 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 คือแบบว่า แหลก แหลกมากเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ผมว่า Wither มันคงจะชนะครับ โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียว Wither ลดไปแล้วครับ ครึ่ง เป็นไงล่ะครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ อือหือ Wither ก็จะตายตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห มันมากครับ อันนี้ไม่พ่นไฟครับ มันจะ เออ มันจะระเบิดแล้ว โอ้โห นี่ไงครับพ่นไฟแล้ว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมจะลงไปแจมสักหน่อย โอ้โห โอ้โห เออ เข้าไปกันเลย เออ ผมว่าไม่เอาดีกว่าผมขับไม่เป็นอ่ะ เออ ก็ลุยเลย เย่ โอ้โห อ้าว ไม่เป็นไรอะ สักบักเลย ผมไม่ได้บักนะครับ ไอเนี้ยน้ำมันบัก เออ ลองสร้างอีกตัวดิ จะเป็นยังไง ถ้าผม สองลุมหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โห ตัวเดียว โอ้โห มันนะมัน โอ้โห เครื่องแหลก เครื่องแหลก แหลกเกิน แหลก แหลก โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห สองลุมหนึ่ง โอ้โห ไปครับ ก็ โอ้โห ตายไปแล้วครับตวง นี่ยังเล็กตวง อื้อหือ โอ้โห นี่ครับ โดนลูกไฟเข้าไป นี่ เออ อันนี้ผมก็ไป ไปไงครับ ผมพูดไม่ถูกเลยตัวไหนจะชนะกันแน่ตอนนี้ ผมว่า เออ ไอ ไอตัวนี้มากนะครับ ไอที่ผมเรียกเมื่อกี้ครับ ไอไคจู ไอครับ ทุกคนผมรู้นะ ทุกคนไม่เคยรู้จักแต่น้องผมก็ชอบดูมาก แต่ตอนนี้มันบ้าอะไรก็ไม่รู้ แรกๆมันก็ชอบไอ้นี้ โอ้โห Wither จะตายแล้ว โอ้โห ลูกนัดเดียวว่าแล้วไง ตายห่าแม่ง ก็โหดมากเลยครับ โอ้โห โดนยาอะไรเข้าไปอะ โอ้โห โอ้โห ผมรู้แล้วเวลาวิธีปล่อยไฟลูกไฟครับ ปล่อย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 โอ้โหโอ้โห วิธีปล่อยลูกไฟก็ทำงี้ กดหน้าจอค้างไว้ ไอ้เหี้ยทำไมไม่ออก ยิง เอา เอา เป็นไรกัน เอา ไปดิ เออคือแบบว่า มันเป็นอะไรครับโอ้โหเลยบนฟ้าด้วย ไหนจะลอง เออไม่เอาดีกว่า ผมก็ ลาคลิปแค่นี้ครับก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับลาก่อนครับโอ้ยโทษครับ